ปีหน้าจะเป็นลาไม่ก็แซงล่างก็เป็นลาโอ้ อีรักอะควรเป็นโคเว่นมากสุดเลย แต่ก็ไม่ยังไม่มี มันจะมาปะ
แหวกแหวก แหวก meta มิฟอร์จูน
หนูก็สงสัยว่าทำไม
คอนเกอร์ เลย
มันเพิ่งโซไฟเตอร์มาก็เข้าใจแหละ ก็ไม่ต้องเอามีไฟโซไฟเตอร์ ก็ลองเปลี่ยนดูนะ ลองโซไฟเตอร์อากาลีแล้วเอาลักไปแทน
ไม่ค่ะต้องมีทุกจักรวาลต้องมีรักเท่านั้นนะ
อะไรอะไร แม้แต่จักรวาลโอกอตโอกอตลักเป็นปีศาจไปเลยจบ เช็คอีดอก
ชอบถ้ากลับชุดดาราที่มันเป็นแบบปีกใหญ่
แน่กูไม่อยู่ตรงนั้นหรอก
ไม่เหมือนโคกะโทเกกู
เอาไหมล่ะ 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 จะตายนะดาเลียสอะจะตายแล้วนะ ดาเลียสอะ อีนี่พูดว่า wonderful กูได้ยินว่า what the fuck อีดอก เสียงมันแบบอูอีไง เสียงมันอยู่ในแบบ เช็คอิทออกไง มาเลยแกได้คิวนะจะบอกให้นะ
โอเคจ้าเป็น
ไม่ครับจะเก็บเม็ดจะเก็บเม็ด
ไป ครับ
จะเก็บเม็ดม่วงไว้เป็นแรกเป็นแรก
เดี๋ยวพี่ได้แล้ว
ไม่ได้ แกมาเอาเลย
เฮ้ย
ว้ายได้แล้ว <laughs> แฟดด้วยเนาะขอบคุณมากยายเลยแหละที่แกเดินมาเป็นกำลังใจให้กับฉัน เดี๋ยวฉันจะไปช่วยแกเอง ถ้าแกจะตายแกจะเอายังไงฉันจะไปช่วยแกเองฉันมี teleport
เดี๋ยวรอดู
ให้มัน skinny ไปก่อนพี่เรายังไม่มี damage
เรามัน skinny ไง
โอ้โอ้
เป็นอะไรยะ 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 ดาเลียจะตายแล้วเอาอีกไหม
ทำลงไป
ข้างบนจะตายแบบ โอ้ my god อ่ะ ฉันจะบอกให้นะ
พี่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 นะ
เชิดนะเชิดอยู่นะ
ไป
เว้ยแต่ไม่มีอ่ะ
ว่าได้อยู่ น่าจะได้
มันเค้น
ว้าย
เค้นเค้น
แกอย่าโดนมัน skill หนึ่งนะ เออ อย่าเคลียร์ creep ฉัน thank you มาก อย่าเป็นกะหรี่ให้หน้ากูไอ้กะหรี่ โอ้โห รักมา อีรักชอบเสือกนะ ระวังนะ อีรักอะ
เอ้ยไปเวทกลางไปเวทกลาง ที่เห็นหน้ามันหน้าม่วงๆอะ
เป็นนี่ค่ะมานี่ค่ะแฟดอะไร แฟดอะไรอีควาย
เบเวตลงล่างเบเวตลงล่างเบเวตลงล่าง เห็นใช่ไหม
เห็น
ก็ไม่ได้แย่
ดีเหมือนกัน
โอ้ย
เอาข้างบนไหมเอาข้างบนไหม
แป๊บนึงนะทำ
bye bye
ไหวเหรอ
<laughs> ไม่มันกดโกด
อ๋อ
ถ้าจะเอาได้ไม่มีแฟดพี่มี ulti หนูชามให้ติดก็พอ โกดหมดแล้วโกดมันหมดแล้ว
เฮ้ย
แป๊บนึงนะกำลังวิ่งอยู่ เบเวตขึ้นบน
เดินแยกกันเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปแล้ว
ข้างล่างเซเลฟีน
มานี่ค่ะ
โอ๊ย
อันตีแล้ว
โอ๊ยมันทุบทัน
ไม่เป็นไรนะเย่เลยแหลก แกจิกแกก็ถอยก็ได้นะแต่ไม่เป็นไรแกรักฉันเกินฉันรู้ แกรอแกเข้ามาได้เลยแกเข้ามาได้เลย
โอ้
เดี๋ยวพี่ไปวอร์ดแป๊บนึงแป๊บ
โอเค ให้ทันนะ
ชามไปเลย
โดนทัน ขอล้างเวทพอขึ้นบน
ฉันจะ ได้เลยได้เลยไปเลยแกไปเลย ปลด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 ฉันมี
เบเว ตลงล่าง
ulti 9 วิแกไม่ต้องกลัวเลย แกจะเอาก็เอาได้นะฉันมี ulti นะ
หลังขึ้นเลย หลังมาเดี๋ยวเข้าหลังให้เดี๋ยวเข้าหลังให้
แกมี ulti ไหมล่ะ ได้ได้ได้แกชามให้โดนฉันจะ ulti ให้
มีอันตีอยู่ขอเสียไป
มานี่ค่ะ กูจะเอาเครื่องบดเนื้อค่ะบดควยมึง แต่มันเป็นชะนี
แต่ปิด เอ๊ะชัดดาวน์เลยเหรอ
บอกพี่คิดไม่ทันลืมเปิดไมค์เมื่อกี้คุยกับแม่ ก็จะให้พี่คิด
แฟด แฟดอันติ
เออใช่แปดอันติ
กำลังวิ่งอยู่ไม่รู้ทันหรือเปล่า
ไม่เป็นไรบนไม่เป็นไรแกเอามันได้นะ แกมันฉันไม่มันไม่สับฉันป้าหรือมันสับฉันฉันก็ไม่ได้ดู
ตรงนี้มีวอร์ด
ฉันกลับแบบสุ่มเสี่ยงมากไปหน่อย
เดี๋ยวเคลียร์คลิปแล้วกัน
แกฆ่ามันได้เลยแกไม่ต้อง แกฆ่ามันได้เลยแกจะเคลียร์ทำไมคิดแกเคลียร์มันได้เลย
แล้วเกียร์หน้าคือเขา อีกลางนี่เขาจะไม่คิดจะไปไหนเลยจริงๆหรอ
อันนี้ปล่อย
ทีมตอนนี้ว้ายช่วยด้วยแกใครก็ได้
ไว้ทันไหมนะเดี๋ยวก่อน
มาเลยมาเลยฉันยื้อให้แกฉันจะรอดไหม
ทีมมันตีบักฮามึงบักงูขี้
เขา
โอเคน่าจะ
บลัคคิสก็ได้ก็ไม่ตาย
อะไรอะ
นี่
เอ้ยมันขึ้นไป
เฮ้ย
แกมีสมัยไหมแกเอาก่อนอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันแกฉลาดมาก
มันลงไปล่าง
แกหนีไปนะ
เร็วมาก
เฮ้ย
แกหนีไปแกมีอันติแกหนีไปแกไม่ต้องรักมันมันไม่เคยรักแก
เฮ้ย หาย
เอาสิ
อีรักมานี่
เฮ้ย
เป็นไงล่ะฉันแม่นปะฉันแม่นปะ
ไหน
โอเคเกียร์หน้าอะไรอะเกียร์หน้าคืออะไรอะ
เครื่องบดกะหรี่เด็ก
เกียร์น่าเล่นงงมากแบบไหนหรอ
จริงแล้วคือสารแหน่ล็อกมาคนแรกเลยนะ
มัน ว้าย
โอ้อีเหี้ยนี่ก็โล่หนาเกิน
เอาไหมล่ะ เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ สวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากว้ายิงยิงยิงเออเออยิงนี่แน่
รอเลยว่ะ 10 วิ10 วิหนูมีอันติ
เวลเวตนะเวลเวตเวลเวต
เปิดไหมมันป่าดาเลียอยู่ข้างบนนี่ฉันว่าตรงนี้ให้
สมัยมันแรงก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสาธุมาติ
พี่ไม่ได้ไอ้นี่เล่นสกิเล่นแรงอ่ะไม่ได้เล่นซับ
เฮ้ยอันติไม่ได้เลย
เอ้ยเล่นซับจ๋า
เลย
อ๋อเหรอก็ว่าอยู่ทำไมไม่ตาย
อืมเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้ออกอันนี้ด้วยแหละพี่ออกอันนี้ก่อน
ไม่เป็นไรเป๊ปรอดก็ดีละ แกสู่ขิดไปแล้วค่ะ
อีกไนไว้แล้ว
โอ๊ย
รำคาญตรงแม่ง กระดึบกระดึบหนีเนี่ย
เอาไหมล่ะ โอ๊ย
มันเก็บเยอะมันดาร์คฮาเวดนี่ ไม่ปัจจัย ถ้ามันจะแรง
แฟดอีเหี้ยโกดด้วย มันจะตายอยู่แล้ว
ประเทศไทยจริง
ประเทศไทยเจ้าขาระวังค่ะ
ประเทศไทยเจ้าขายแล้ว
เจอเพียนติแล้ว
เออว้ายประเทศไทยเจ้าขา
อะไร
โอ้อันติไม่ได้
ว้ายพี่คิดสวยมากว้ายประเทศไทยเจ้าขา3
ว้าวเบส
คิว triple ว่า2ก็ไม่ใช่อันนั้นรักค่ะ
ต่อ
ยายไรแหลกแฟนยายคาเรนมาจากการมังกรสิ ว้ายประเทศไทยเจ้าขาสมแล้วที่เป็นแฟนยายไรแหลกคาเรน
เสียงสูงไปเรื่อย
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าใส่
แมนชีก่อนหรือว่า
มั่นเหรอ
ก่อนแบนชีก่อน
ว้าย
โอเคอันติเร็วจริง
มันตีมันเร็วไปบางทีอะ ไปด้วยเองอะ
รอ
โอเคได้อันนี้ต่อ มีฟอร์จูนเมียนติโยหลุมบารอนศาสตร์ตายหมดค่ะ
ได้ของ3ชิ้นแล้วพอดีเลย
แกเดินไปเช็คเอ้ยมีคน
รอ
มันมีอันติไหมเคียน่าไม่มีอันติแต่ว่าอันติว่าจังหวะนี้อันติเคียน่าอันติ
โอ้
เออขอบใจนะ เออมั่นหลอมั่นหลอ
แล้วเขาจะไล่เข้าไปในป้อมทำไมเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ my god
แกไม่ต้องไป
เดิน
ช่วยเหลือมัน
ตรงนี้มีวอร์ด
ฉันเกิดแล้ว แกระวังนะยายคาเรนเลยแหละ
มันโลกไปละรอเพิ่ม
มีอันติปะ
มานี่ค่ะ เฟียค่ะเครื่องบดกะหรี่
นี่นะคะ
ไปต่อได้
ดูก็รู้ ดูก็รู้ว่าลูกศิษย์UMGRACH จะต้องแฟดพระต้องแฟดล็อกเท่านั้น
มานี่ค่ะมานี่ค่ะ หลบอะไรยะเป็นอะไรยะเป็นอะไรยะกิโยตินแม่มึงสิอยากอยู่ในท้องกูไหมอีสัตว์
ไม่สนใจก็ได้ เอ ตายละ
เอาบาลอนไหม
ตาย
บอลลอนไหมบอลลอนบอลลอนบอลลอน
เอาบาลอนไหม
คนเนี้ย
โอ้โหมึงออกของแก้อะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ระวังระวังนะล่างระวังนะ
เดินดันกลางไปเลยดาเลียอยู่ข้างล่าง
โอ้ยโดนไปโด
สวงสวงอติยังว้ายประเทศไทยเจ้าขา
มาเอาอะไร
อะไรแฟดมาติอีโง่
มึงไม่ได้แรงขนาดนั้นค่ะ
มึงเป็นอะไรยะ มึงเป็นอะไรยะมึงเป็นอะไรยะ มึงเป็นอะไรยะ
มึงครึ่งหลอดกูได้กูก็ครึ่งหลอดมึงได้เหมือนกันแหละค่ะ
มึงเป็นอะไรยะ มึงเป็นอะไรยะมึงเป็นอะไรยะมึงเป็นอะไรยะก็เอาสิก็เอาสิมึงเป็นอะไรยะมึงเป็นอะไรยะอีเบลเวตอะไรยะอะไรยะ
เออ
เป็นอะไรอะอะไรอะ
ไม่สั่งแป้งโปรโมท
เอ๊ะเท่าไหร่
เขาดู เขาดูสนุก
อย่าล้อเล่นนะอย่าล้อเล่นนะเดี๋ยวแม่ลากไปลงนรกนะ
สุด
มันเดินหน้าเปล่า
เอ้า
มันเดินข้างหน้าเปล่า
ไม่น่าเลย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยข้างหน้าฉันตามแกเอง แก อย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
ๆเอออยู่ล่างอยู่ล่างสี่มันจะดันล่างมันจะดันล่าง
จบ
มันดันล่างนะมันดันล่างสี่คนเลยอะ
ได้ไม่เป็นไรยายแฟนยายคาเรนไปดิ
เดี๋ยวหนูออกนี่ต่อ
อย่าเดินใน
หนูออก
อย่าเดินในนี้นะ น่าจะวอร์ดเยอะอะ
นี่ดันบนจ้ะ ทิ้งบ้านกับกูนี่คือตายนะมึงรู้ไหม skill 2กูกดได้10 ปีเลยนะ
<chuckles>
ประดับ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 อย่างนี้เลย
ฮะ สมิล่ามาไงอะ
น่าจะอยู่แล้วแหละน่าจะต้องดันมา
ไม่ไม่ไม่แจ็คสมิล่าอยู่ตรงนี้ที่อยู่ตรงนี้
อยู่แล้ว
แต่คนที่ได้ค่าเป็นสมิล่า
กลับบ้าน กูมี ulti นะกูมี ulti นะกูมี ulti นะเพื่อนเล่นหรอ ว้ายมาอะไรอย่าเปรี้ยวหรอคือเปรี้ยวหรอคืออันนี้คืออะไร ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วแต่กลัวดาเลียสมาระวัง
3 วิ
หนูยกให้ อะไรอะก็เอาสิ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 เฮียก็เอาสิบลัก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 
พอโลออกให้หมดแล้วพอโลออกให้หมดแล้ว
<chuckles> ลัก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 
ลักลัก ก็เอาสิกูเพื่อนเล่นมึงเหรอกูเพื่อนเล่นมึงเหรอฮะเอาสิเอาหลัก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 จบ
<chuckles> ลัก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 
แต่บาลอนไหมล่ะฉันไม่อยากจบอ่ะ
บาลอน ไปเราไปบาลอนกันสี่คน
ไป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 ปล่อยเคียร์หน้าไปเถอะมันไม่อยากเล่นหรอกเคียร์หน้าเพราะมันเล่นโง่เอ้ยอะไร แต่ช็อตเมื่อกี้มันทำสวยนะมันแฟดเปิด2เลยที่จริงมันควรทำแต่ต้นเกมแล้วอะไรแบบเนี้ย
เอาเป็นว่าเราก็ morning นะคะ morning แล้วกัน
คือมันเหม็นอ้วกมากเลยต้นเกมไม่ทำอะไรเลยคือแบบว้า
มาแล้ว
สเตอร์เหล็กเกตนี่ยังไม่เด้งเลยแบบ fight กันแบบ นี่เลือดไม่ลดอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะ
ของจะเต็มแล้ว400
พี่กลับมาเติมบอร์ดแล้ว
Summer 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 time summer โอ้กระดูกลั่น
มังกี
50 วิมังกรเกิด
last มังกี
Summer time sadness summer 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 time summer time sadness เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ กูไม่กลัวนะราชินีแห่งวอยเข้าเครื่องบดหมดค่ะ เอาไหมล่ะ
หมดหมู
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ กลัวไหมล่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรคืออะไรโอ้ไม่ตายค่ะคือทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเชี่ย เอาสิเอาสิเอากูให้ตายแน่จริงอ่ะปืนของมึงอ่ะไม่สะเทินหีกูหรอกกลับบ้านละ
<chuckles>
โอเค
ว้าเขียนนะเหมือนจะมีเพศสัมพันธ์ แกมันตายเผยเยียนน่ะ teleport ไปบนนะจ๊ะสาวๆ
รักแฟด
เอาบ้านบนก่อนนะใครอยากมาก็มานะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ
เมื่อกี้รักแฟดนะคน
ของเต็มเลยโอเคไปแล้ว วิ่งเล่นต่อ
เอ๊ะ
มาเร็ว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 มาทางนี้เร็ว
วิ่งมีทั่วตอนนี้วิ่งตามพี่
มาเร็วมาเร็วมาดิมาดิ
มาแล้วมาแล้วพี่
มาดิ มาดิมาดิใครว่าอะไรอ่ะ ใครทำว่าอะไรยะใครว่าอะไรยะใครว่าอะไรยะ บดเนื้อบดเนื้อด็อกซัดบดเนื้อ บดเนื้อเสร็จแล้วเย็ดอีเดมาเซียต่อ จบ
เราดูแค้น
อย่ามั่นอย่ามั่นค่ะ
สุด
เมื่อกี้สมิลาโดนอันติไป3-4 นัดเองนะ3-4แล้วลอกไม่หายหมดเลยหลอดอะ
เลือกกู5,000 6,000นะคือมาเพอเจอร์เล่นด้วยเหรอ กูบดทั้งเมืองนะบดนั่งคุยบด สวัสดีครับขายขำสนุกทุก EP จะเลิกไหมพี่แบงค์จะอยากโดนไหมเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ย ด้านล่างเร็วสาวๆเอาอีก
จบแล้วพี่
จบแล้วหรออย่าพึ่งดิ ข้างล่างยังมีบ้านอยู่เลย
หนู
ดันบ้านมาให้แล้ว
หนูมองอยู่ หนูมองอยู่
เอ๊ะ แกถ้าแกฆ่าสมิลาใครจะเป็นคนที่จะกันบ้าน
นี่เบลเวตอะจิ้มใหญ่เลย
เวเวคือจิ้มไม่หยุดเลย
แม่ใครเครียดว่าเอ้ย ตอบ เย็ดยาราชินีวอยค่ะอย่านะก็มาสิแต่พี่แทงให้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว้ายมิสฟอร์จูน
อ๋อ
มิสฟอร์จูน อย่าทำมิสฟอร์จูนนะบลัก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 
มันไม่สนใจพี่แจ๊คเดี๋ยวพี่ทำให้
ลัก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 อ้าว
เดี๋ยวพี่ทำให้
พี่ไปให้พี่ไปไหนแล้ว
นี่กูบอกแล้วเดมาเซียกูเย็ดมาทั้งเมืองอย่าเพื่อนเล่นหนอ
ชอบมาก
จบ
มันไม่สนใจพี่แจ็คเลยเมื่อกี้เลยมันวิ่ง นี่เห็นไหมล็อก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 